ามสี่ถอยนะคะห้าหกเจ็ด แปดนะคะเลี้ยงแยกอีกทีหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดเคลียร์ไหมคะ ถ้าไม่เคลียร์เราไปต่อแล้วเอ้ยถ้าไม่เคลียร์เราสอนต่อแต่ถ้าเคลียร์เราไปเลยนะคะ อ่ะห้าหกเจ็ดแปดอีกสักหนึ่งรอบค่ะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด point ค่ะ point หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเคลียร์ไหมคะ ทำได้ไหมคะ อ่ะห้าหกเจ็ดแปดครูขออนุญาตดูนะคะห้าหกเจ็ดแปดนับหนึ่งสองสามสี่ point หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ขึ้นห้าหกเจ็ดแปด point หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเวลา point เราเอาสะโพกสะโพกเอวเอวเราไปด้วยนะคะ อาจารย์ก็ point ก็ point ด้วย นะคะบางคนก็จะอย่างนี้ก็ได้นะคะเอียงสะโพกนะคะอันนี้ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะหันแล้วนะคะมันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเท้าไหนวางคะ เท้าซ้ายต่อไปเราต้องใช้เท้าไหนคะ เท้าขวานับหนึ่งสองเลี้ยวที่สามแล้วเลี้ยวที่หกนะคะดูไม่ต้องทำ ชัดเจนมีใครไม่ได้ยินตรงนี้ไหมคะ ดู ไม่ต้องทำนะคะ เราจะเราอยู่หน้าเทศบาลนะคะเวลาเราหมุนมาเนี่ยไม่ได้หมุนนะคะใช้เดินเอา เดี๋ยวถ้าใครจำไม่ได้ทุกครั้งที่เราอยู่หน้าไหนเนี่ยเวลาเราหมุนมาเนี่ยนะคะเราจะไปอยู่ด้านซ้ายของที่เราอยู่เสมอนะคะอันนี้แล้วแต่วิธีการจำของแต่ละคนนะคะแต่บางคนอาจจะ หักเป็นเก้าสิบองศาก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นการเดินแบบสบายๆมันจะต้องหมุนมาทางนี้อึ๊บ นี้อึ๊บไปหน้าไปทางนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูนะคะจุดเลี้ยวอยู่จุดเลี้ยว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 ห้ามพลิกห้าม ห้ามกลับห้ามกลับ ห้ามกลับนะคะจุดเลี้ยว หนึ่งสองสามเลี้ยวนะคะสาม สามสี่ห้าเลี้ยวหกแล้วค่ะหก เจ็ด แปด จบแล้วนะคะ เราจะอยู่ซ้ายมือของทุกครั้งนะคะเสร็จแล้วก็ต่อได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ดูใหม่นะคะ นิ่งสนิทเลย รู้สึกขนลุกขนพองไงไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง ทุกคนกำลังจำเข้า memory ของตัวเองนะคะ เออ แต่ถ้าหันไปแล้วไปเจอใครช่างมัน ช่างมันหัวเราะไป บางคนเนี่ย แต่แต่ต้องหันกลับมานะคะ ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาเต้นพอคนอีกคนนี้ก็ไปนี่ แต่ว่ากู กูไปไม่ถึงไง กูไปตรงนี้แล้วกูก็แหกอย่างนี้เลย แล้วกูก็ไม่ได้มองใคร อันนี้ไม่ได้นะคะ เนาะ ผิดได้นะคะ อ่ะไปพร้อมๆกันค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ห้า หก เจ็ด แปด เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอย ห้า หก เจ็ด แปด แหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้น ห้า หก เจ็ด แปด พอยหนึ่ง สอง พอยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นิ่ง นั่นแน่ <laughs> เห็นไหม เห็นไหม นี่ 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 เชิญหันมาทางนี้หน่อยนะคะ ทุกท่าน ทุกท่านคะ มีแบบนี้ด้วย เพราะไอ้พวกนี้หันไปทางนี้ไง เราหันทางไหน ไปแหลมใหญ่ใช่ไหม นี่ อันนี้นะคะ ทำสองรอบนะคะ สองรอบหมายถึงว่าขึ้นหนึ่งใหม่เลยนะคะ ขึ้นหนึ่งใหม่เลยนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดิน หนึ่ง สอง เลี้ยว สาม สี่ เลี้ยว ห้า หก เจ็ด แปด พี่วัน หน้าเขาทางนี้ <laughs> มีใครหน้าผิดบ้างคะ เออ อ่ะ ลองทางนี้สิคะ ลองทางนี้สิคะ ห้า นั่นแหละ ทางนู้นแหละ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ถอย ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดิน หนึ่ง สอง เลี้ยว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ โอเคเลยอะ ไม่เปิดเพลงเต้นดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเปิดเพลงเดี๋ยวเละ <laughs> อีกอีกสักทีนะ เรานับเองนะคะ นับดังๆพร้อมๆกันไม่ใช่นับเอง เพราะว่าถ้านับเองเดี๋ยวเดี๋ยวก็คนละหนึ่งคนละสองคนละสามคนละสี่คนละห้าคนละหกนะคะ เอาใหม่ค่ะ นับเองนะคะ ช่วยกันนับ ช่วยกันนับ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังๆ อ้าว เจ็ดแปดเดินหนึ่งสองเลี้ยวสามสี่ห้าหกเจ็ดเร่ง เต้นได้แล้ว ยกเว้นเสื้อสีรุ้งคนเดียว มาทีไรจบทุกที ได้แล้วนะคะเออ